อ่าครับ กลับมาเขียนโปรแกรมกันต่อนะครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับการใช้ตัวของการนับเวลาเข้ามาใช้ในการทำงานนะครับ เพราะอะไรเราถึงต้องใช้ฟังก์ชันการนับเวลาด้วย เพราะว่าอนาคตถ้าเราเขียนโปรแกรมที่มันมีความซับซ้อนหรือมันต้องทำงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันเนี่ย มันก็จะต้องใช้โปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ส่วนโค้ดอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดขึ้นไปให้ทุกๆคนสามารถดาวน์โหลดได้จากใต้คลิปวิดีโอนะครับอ่ะเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับ ในส่วนของอันแรกนะครับเป็น millis หนึ่ง นะครับ ก็คือมันจะคอยเก็บค่าของการนับเวลาในส่วนของ timer ที่หนึ่งนะครับนะส่วนของเวลาที่หนึ่ง millis สอง ก็คือคอยเก็บค่าของตัวแปรที่เป็นการนับเวลาช่วงเวลาที่สองนะครับ ฟังก์ชัน setup ก็คือ serial dot begin เหมือนเดิมนะครับในฟังก์ชัน loop ผมก็จะมี delay แค่ สิบห้า millisec เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับคราวนี้ก็จะมีตัวฟังก์ชันที่เป็น millis นะครับ millis ที่เป็น millisec นะครับ ก็จะคอยนับเวลาไปเรื่อยๆนะครับ หน่วยเป็น millisec นะครับ มันก็จะไปเก็บไว้ที่ตัวแปรที่ชื่อว่า millis now นะครับ millis now ก็คือเวลาปัจจุบันที่มันนับไปได้นะครับมันเกิดขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว มันจะมาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อ millis now อันนี้นะครับหลังจากนั้นมันก็เอาตัว millis now ที่มันเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมาลบกับ millis หนึ่ง ที่เริ่มต้นน่ะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ อันนี้คือเราใส่ค่าเริ่มต้นให้มันนะมีค่าเป็นศูนย์จากนั้นเมื่อ millis ฟังก์ชัน millis เนี่ยมันเริ่มนับไปเรื่อยๆถ้ามันมีค่า millis now นะครับมันเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะมีค่าสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ เรามาลบกับศูนย์ใช่ไหมครับ เริ่มต้นเป็นศูนย์ถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบเนี่ยมันก็จะทำงานนะครับมันก็จะทำงาน ทำงานเข้ามาในปีกกานี้นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง serial dot print ออกไปว่ามัน interval ทุกๆ หนึ่ง วิ เพราะว่าผมใส่ตรงนี้เท่ากับ พัน เนาะ ส่วนฟังก์ชันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมใช้แทนที่มันจะเป็น millis หนึ่ง ผมก็จะ เปลี่ยนเป็น millis สอง อ่า millis สอง millis สองทั้งสองอันเลยเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะไปเทียบกับตัว millis now เหมือนกันนะครับอ่าถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าพัน ก็คือ interval ทุกๆ ห้า millisec อ่าทุกๆ ห้า sec นั่นเอง เพราะว่าเป็น ห้าพัน millisec ก็เท่ากับ ห้า วินาทีเนาะ ผมก็พิมพ์ออกไปที่ serial monitor ครับ อัปโหลด อ่าผมกดอัปโหลดตรงนี้นะครับ ส่วนการอัปโหลดผมไม่พูดถึงแล้วเนาะ เพราะว่าแนะนำไปแล้วนะครับว่า จะต้อง ทำยังไงนะครับที่ tool เนี่ยครับ โอเค ความคืบหน้าขึ้นนะครับ อ่า ไปดูที่ Serial Monitor ก็จะเห็นว่ามัน print หนึ่ง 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 ก็คือข้อความข้อความในฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วเมื่อนำมันนับไปถึง ห้า มันก็จะปริ้นหนึ่งด้วยปริ้นห้าด้วยนะครับห้า millisec อ่ะห้า sec ห้า วินาที มันก็จะนับ หนึ่ง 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 แล้วก็เมื่อถึง ห้า วินาทีมันก็จะพิมพ์คำว่า interval ห้า sec ออกไปด้วย ฉะนั้นแสดงว่ามันทำงานเนี่ย มันทำงานในเวลาเดียวกัน สามารถทำงานได้ สอง หน้าที่ก็คือ หน้าที่ที่ หนึ่ง ผมบอกว่าทุกๆ หนึ่ง วินาทีเนี่ยจะให้พิมพ์คำว่า serial อ่าคำว่า interval หนึ่ง sec อันนี้ออกไปนะนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ครบ ห้า วินาทีจะต้องพิมพ์ interval ห้า sec นี้ออกไปนะครับ ห้า s นี้ออกไป มันก็จะพิมพ์ ทำงานพร้อมกันได้ สอง สอง เวลานั่นเองนะครับ เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ เรียกว่าใช้งานได้เยอะมากๆนะครับ ในการสร้างโปรเจกต์อะไรพวกนี้ ฟังก์ชันนี้ผมก็ได้ จะได้ใช้ตลอดนะครับ ฉะนั้นแล้วก็แนะนำ ฟังก์ชันนี้ให้ ทุกๆท่านได้ รับทราบเอาไว้นะครับ ในส่วนของ โปรแกรมที่เป็นการอ่านค่าอนาล็อกเราจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ หาก คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็กดถูกใจเอาไว้ด้วย แล้วก็มาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ